บุญส่งถึงใจเธอ ปลื้มใจเอาไว้ ทำบุญครั้งใดไป ปลื้มใจจดจำ เดินทางร่วมกันไป
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้าพฤษภาคม
ดู สิท บุรี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ทุก
วัดพระธรรมกายอิบาราขิ
บุญทุกความดี
ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระขึ้น
นั้นต้อง
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันค่ะ
เปี่ยมด้วยรอยยิ้มเสมอ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นปลื้มตลอดกา
พิธีในภาคเช้าเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ล ขอให้ความรัก
โดยมีกัลยาณมิตร
ที่อยู่ในบุญนั้น
นาตยาชุชุโบะ
อิมานิ
และ
ปลื้มไว้
มะยัง
กัลยาณมิตรขวัญเรือน
นิ
ภันเต
วังพระราช
รันดร์
อิมานิมะยัง
เป็นผู้แทนกล่าวคำถวาย
ภันเต
ขอให้ความรัก
ภัตตานิ
ที่อยู่ในบุญนั้น
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
ปลื้มตลอดกา
สะปะริวารานิ
ล
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
คืนเปลี่ยนแม้วันผ่าน การเปลี่ยนปรวนแปร
จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญพานมณีรัตนบุปผาสวรรค์
รัก เรา มั่นคง แน่
โดยสาธุชนผู้มีบุญ
รัก อยู่
ได้น้อมนำพานรัตนบุปผาสวรรค์
ใน
ถวายแด่พระอาจารย์
บุญ หล่อล้อมรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน ทำอย่างทุ่มชีวัน ทุกบุญเรื่อยไป เปี่ยมด้วยรอยยิ้มเสมอ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์
เมื่อถึงเวลาสว่าง ผู้แทนสาธุชนจึงพร้อมใจกัน
บุญส่งถึงใจ
กดปุ่มเปิดไฟแท่นบูชาข้าวพระ
เธอ ปลื้มใจเอาไว้ ทำบุญครั้งใดไป ปลื้มใจจดจำ เดินทางร่วมกันไป ดูสิทธิบุรี ทุกบุญทุกความดี นั้นต้องมีเธอ เปี่ยมด้วยรอยยิ้มเสมอ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์
ก่อนจะเสร็จพิธีในภาคเช้า สาธุชนทุกท่านต่างพร้อมใจกัน
คืนเปลี่ยนแม้วันผ่าน
น้อมนำถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยาย
การเปลี่ยนปรวนแปร
วัดพระธรรมกายอิบาราขิ ด้วยความปลาบปลื้มในบุญที่ได้นำภัตตาหารอันประณีตมาถวายแด่เนื้อนาบุญอันเลิศนี้
รัก เรา มั่นคง แน่ รัก ใน บุญ บุญหล่อล้อมรวมใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน ทำอย่างทุ่มชีวัน ทุกบุญเรื่อยไป เปี่ยมด้วยรอยยิ้มเสมอ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์ บุญส่งถึงใจเธอ ปลื้มใจเอาไว้ ทำบุญครั้งใดไป ปลื้มใจจดจำ เดินทางร่วมกันไป ดูสิทธิบุรี ทุกบุญทุกความดี นั้นต้องมีเธอ เปี่ยมด้วยรอยยิ้มเสมอ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล
หลังจากพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย พระเทพยานมหามุนีแล้ว จึงเป็นพิธีทอดผ้าป่า ขยายวิชาธรรมกาย โดยมีประธานคณะผ้าป่าคือ กัลยาณมิตรกัญญาพัฒน์ อิมาอิ กัลยาณมิตรสมรภูมิวงศา และกัลยาณมิตรนาตยา ชุสุโบะ เมื่อผู้แทนจากทุกคณะทอดผ้าป่าแล้ว กัลยาณมิตรเด็กชายไทกิ ชุสุโบะ กัลยาณมิตรกัญญาพัฒน์ อิมาอิ จึงได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าแด่พระภิกษุสงฆ์ และกัลยาณมิตรสมรภูมิวงศา กล่าวคำอธิษฐานจิต
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย
สำเร็จสมปรารถนา
มีฤทธานุภาพ
มีฤทธานุภาพ
ชนะใจคนได้ทั้งโลก
ชนะใจคนได้ทั้งโลก
เปี่ยมด้วยรอยยิ้ม
ผ้าบังสุกุลจีวรอันมีเจ้าของนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้
ตลอดกาล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์ ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมตลอดกาล ขอให้ความรัก
จากนั้นเป็นพิธีถวายกองทุนปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตร ดอกเตอร์เจษฎาเหลืองแจ่ม กัลยาณมิตรจิรภาโอกาวา และกัลยาณมิตรขวัญเรือนวังพระราช เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายกองทุนปัญญาบารมี และคำอธิษฐานจิตตามลำดับ
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
หนังสือธรรมะ
หนังสือธรรมะ
พร้อมกับของบริวารทั้งหลาย
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทุกบุญทุกความดี นั้นต้องมีเธอ เปี่ยมด้วยรอย
ก่อนเสร็จพิธีในวันนี้ พระอาจารย์ได้มอบรางวัลศักยภาพผู้นำบุญ แด่กัลยาณมิตรลูกพระธรรม วัดพระธรรมกายบาราขิ ที่ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นต้นบุญต้นแบบ และได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนเพื่อนสนิทมิตรสหายมาสั่งสมบุญกัน สาธุชนทุกท่านต่างปราบปลื้มและอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ล ขอให้ความรักที่อยู่ในบุญนั้นลืมไว้นิรันดร์ คืนเปลี่ยนแม้วันผ่านการเปลี่ยนปรวนแปร รักเรามั่นคงแน่ รักอยู่ในบุญ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับลูกพระธรรมในประเทศญี่ปุ่นทุกท่านนะคะ
บุญ หล่อล้อมรวมใจ เป็น หนึ่ง
สา
เดียวกัน
ธุ